การออกแบบปรับปรุงบ้านจากบ้านเก่าให้กลายเป็นบ้านใหม่ ด้วยการเลือกใช้เหล็กไอบีมและเหล็กฉีกในการตกแต่งบ้านและเพิ่มพื้นที่การใช้งานของบ้านอย่างง่ายและสวยงาม ซึ่งเป็นการออกแบบที่ลงตัวเน้นการใช้งาน ต้องบอกว่าด้วยการที่เป็นบ้านเก่ามักจะมีข้อแม้ในการออกแบบและตกแต่งบ้านมากมาย ดังนั้นการเลือกใช้วัสดุจำเป็นต้องเลือกใช้วัสดุสำเร็จรูปที่สามารถต่อเติมได้ง่าย และมีความแข็งแรง รวมถึงมีลักษณะการใช้งานที่ง่ายในการก่อสร้างด้วย อย่างเช่นเหล็กไอบีม รวมถึงเหล็กฉีก และการเลือกใช้วัสดุประเภทนี้ง่ายในการตกแต่งและมีความแข็งแรงทนทาน ดังนั้นสามารถรื้อหรือทำรูปแบบต่างๆได้ง่าย รวมถึงสามารถยื่นได้ยาว สามารถสร้างความโปร่งของอาคารได้ง่าย รวมถึงสามารถเจาะนู่นเจาะนี่ หรือต่อเติมบ้านให้ยื่นออกมาได้ เหล็กฉีกเป็นวัสดุที่สามารถนำมาตกแต่งเพื่อเป็นช่องแสง และสามารถสร้างความเป็น private ภายในบ้านได้ด้วย และเช่นเดียวกันการใช้ไอบีมหรือเหล็ก ซึ่งเป็นวัสดุทางการออกแบบและงานโครงสร้างที่สามารถจะเจาะช่องว่างได้โล่งได้ยาวอย่างไม่มีข้อจำกัดทำให้บ้านเรารู้สึกโล่ง และก็ดูกว้างมากกว่าที่คิด ด้วยการอาจจะรื้อฝ้า หรือขยายพื้นที่ให้มีฝ้าใต้เพดานทำให้